ยำวุ้นเส้นทะเลปลาร้าแล้วก็ไข่ดาวเค็มพริก100 เม็ด
โอ้เป็นน้ำแดงไปแล้ว
หุย
มันเผ็ดถึงใจมากเผ็ดแค่แป๊บเดียวเพราะว่าหลังจากนั้นเราจะหมดสติ
จ้า
แล้วก็น็อกไปเลยหมอผมอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะกินยำวุ้นเส้น
หนำหนำ
ชื่อเมนูเรายาวมากยำวุ้นเส้นทะเลปลาร้า
พริกเผา
ไข่ดาว ยำวุ้นเส้นทะเลปลาร้าแล้วก็ไข่ดาวเค็มค่ะพริก100 เม็ด แต่คิดว่าน่าจะใส่ไม่หมดเพราะสงสารเขาอะ
ลองดู
เอ้ย
ไป
โอเค
มาครับเอาอะไรต่อไป
กูต้องเปิดประตูแมวก่อนไง
เปิดประตูแมว เตรียมหมอหมูยอ
สีกำลังสวยเลย
โอ้ย
อุ้ยเข้าอะไรโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ครับ
ต่อจากนี้คือขั้นตอนการยำ
Yes yes หนึ่งกระบวยไปเลยก่อน ต้องไปสู้พริกนิดนึง
น้ำปลาจะพอไหมอ่ะ
ปีเป็นไตวันนี้เหรอ เพราะว่าหมูก็เค็มอยู่แล้ว หมูไม่อัน หนึ่งบวย สองเลยแล้วกัน ใส่นะ
หมดเลย โอ้เป็นน้ำแดงไปแล้ว
กุ้ง ปลาหมึก หมูยอ หอยแมลงภู่
โอ้ย
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
สากใจแบบรสชาติในอุดมคติของมาม่าเลย
ยำรสนี้เลย
ใช่กินหอยจ้อก่อน เดี๋ยวเขาจะปวดท้องคือนี่คือมื้อแรกของวัน
ได้แล้ว อร่อยมากเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
อือหือ
อร่อย
มันเผ็ดถึงใจมาก
แต่มันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่เผ็ดอย่างเดียว
มันมีกลมกล่อมของมันใช่ไหม
เปรี้ยวเค็ม
หวาน
หวาน มีความปลาร้าปลาร้านัวๆหน่อย
แล้วว่าคลิปนี้มีแบกเองเหรอวะ
อืม
อ๋อ อืม
ไหนอะ
อืม
อือหือ หมูยอก็ดี
อืมก็
กุ้ง
รีบเอาเนื้อเข้าไปก่อนเร็วๆหนึ่งสองอ่ะ อือหือ
โอ้โห ไงกรอบมาก
เนื้อทอดไหม
อืม
ต้องกินผักด้วยเหรอเก่งจังเลยอะ
อืม
<laughs>
อือหือดีมาก
ปลาหมึกนะ
อืม
อืม ดูนี่
อืม หนึ่งสอง
อืม
อืม กำลังดี กัดขาดง่ายหน่อย
ใช่
หอยแมงภู่
หนึ่งสอง อืมอร่อย
อร่อยนะ
หนูเพิ่งเคยกินไข่ดาวเค็มครั้งแรก
เหรอ
ใช่ ไม่เคยกิน อุ้ยโอ้โห
ต้องกินกับยำไหม ขึ้นมาสิ
ถามตอนแรกว่าป๊าตัดไหมอยากได้สั้นๆหรือยาวๆยาวก็ดีนะ
อืม
ขึ้นมาสิ
ไหนอะ
แล้วไข่ขาวอ่ะ
อยู่นี่ไง
อ๋อหนูคำใหญ่ไปปะ
อืม หนึ่ง
หนึ่งสอง อืม อือหือ
อืม
อือหือไม่เค็มมากเขาเอาไข่ใหม่มาให้
อืม
แล้วแบบมันกรอบพอดีอ่ะ
จริงๆ เบบีไม่ชอบกินไข่เค็มนะ
อืมใช่หนูรู้
อืม
แล้วอันนี้เป็นไง
อันนี้โอเคเลย
ไม่แข็งมั้งหรือไม่ชอบกินไข่เค็มเพราะมันสัก
ใช่ มาสิวะจะเผ็ดแค่ไหนเชียว วู้
เดี๋ยวคนนี้นอนไม่ได้ ร้อน ป้าอยากรู้ ว่าป้าจะทนไหวไหม100 เม็ดเลยนะป้า
เอาอยู่
ใส่ไปเลย
อร่อยเอาเรื่อง
หมูยอทอดก็อร่อยลวกก็อร่อย
มา เสียนะ ไม่ได้
กุ้งอร่อยมาก ลวกได้พอดีมาก เหลืองมาก
หมูสับ
เฮ้ยเทียมดองเฮ้ยยา เราไม่ได้แน่ขนาดนั้นยาเหมือนบ้าแล้วอ่ะ ช่วยด้วย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
หนูไปก่อนนะ หนึ่งสองสามคนเดียวก็ได้
ไง น้ำยำรอบนี้ดีมาก
มันใช่อ่ะ โคตรอร่อย มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นไหม ใช่ไหมเผ็ดอร่อยอ่ะเผ็ดแบบว่า
เผ็ดแค่แป๊บเดียว เพราะว่าหลังจากนั้นเราจะหมดสติแล้วก็น็อกไปเลยแบบ
จ้า
หมอผมอยู่ไหนเนี่ยคุณมีอาการกินพริกเกินไป
กินกันเงียบเลย หิวใช่ไหม
ไม่หิว เผ็ด
มันบอกว่าเผ็ด
เบบี้ว่า กุ้งกับหมูยอทอดเนี่ย เริ่ม น่าสนใจ
ทำไม
แล้วมีสาหร่ายด้วยนะ มันอร่อยมากเลยอะยังไงดีกุ้งกรอบแล้วหมูยอมันก็แบบ ทำให้ฟันเป็นยางลบอะ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เลือกแบบดีๆมาแล้ว
แบบหมูยอเวลาเรากินอะมันจะมีความฝาดฟันอะ จะมีแบบ
อันนั้นหมูยอที่ไม่ดีที่ฝาดฟันอะ
เหรอ
ใช่
โหคำเลอะเลย หกไม่ไหวแล้วสาหร่ายรับไม่ได้ เอาไม่ได้กินกุ้งแล้วเหรอ
พี่บีมอมไม่มีแบบอิ่มวุ้นเส้นอย่างเดียว
ไม่ใช่
แล้วเรากินเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่
เผ็ดตอนนี้ให้เท่าไหร่ละ
สอง
จาก10เหรอ เฮ้ยมันก็ไม่เผ็ดดิถ้างั้นอ่ะ
ใช่
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกทางเงียบๆไปบ่เผ็ด
มันจะมีช่วงพักพริกมันโอเคอยู่อ่ะมันไม่ได้เผ็ดแบบว่ามันไม่เผ็ดนานมันก็กินได้เรื่อยๆ อืม ไปให้ถึงดวงจันทร์ไปเลย
เมื่อวานไปที่บุฟเฟ่ใช่ไหมแล้วก็เจอน้องเป็นเพื่อนน้องเด็กฝึกงานแล้วเขาเป็นแฟนคลับบุฟเฟ่เขาก็ถามว่าทำไมพี่หมัก กินเยอะแล้วไม่อ้วนคำถามยอดฮิตเป็นคำถามที่โดนถามตลอดแล้วก็บอกเขาไปรวบยอดว่าหมักไม่ได้กินเยอะหมักกินเยอะเฉพาะปลาดิบของแพงและของฟรี จะกินเยอะแล้วคือในวันปกติคือเขาก็กินกะเพราหมูเงี้ยก็ทั้งนั้นอะเหมือนมันไม่มีความอยากอะ มันแค่กินแค่นั้นนะวันหนึ่ง
คือมีคนถามเปปี้มาใช่ไหมถามหนูว่าแบบเปปี้กินทำไมไม่อ้วน หนูมีเคล็ดลับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราอันนี้คืออาหารเสริมที่ผมกินทุกวันชงน้ำดื่มทุกๆเช้ามันดื่มง่ายนะครับผม
เดี๋ยวก็มีคนถามทำไมไม่ให้หมีกิน
อันนี้มันแป้ง
เริ่มหาอะไรเล่นแล้ว <laughs> กินไม่ไหวหูอื้อ
เริ่มอิ่มเคยกินเผ็ดจนแบบเดินร้อนแบบเปิดแอร์
ปีปีไม่เคยเป็นกับพริกปีปีเป็นกับไอ้นั่นทุเรียน
โอ้โหพริกมันจะมีความเผ็ดแสบใช่ไหมแต่ทุเรียนมันจะมีความร้อนเหมือนกินลำไย
อึบอับอึบอับ
คือถ้าวันไหนกินทุเรียนอ่ะทุกๆคืนอ่ะจะเปิดแอร์แบบเย็นจัด ร้อนได้ไงเนี่ย
เรื่องอุณหภูมิห้องเป็นประเด็นถกเถียงกันใหญ่มากเป็นประเด็นหลักของเราสองคน คนนี้ขี้ร้อนแล้วนี่ก็ขี้หนาว25 องศาใช่ไหม ของเราคือเราร้อนอะแต่เขาหนาวแล้วอะ
25 องศาคือไม่ไหวแล้ว
หนูแบบหนาวอะไรแล้วผ้าห่มผมสองผืนหนูห่มบางๆผืนนึงก็พอแล้ว
มันหนาวอะเด็กๆบีก็ชอบลำไยมาก กินไม่หยุด ยิ่งกินเยอะ ร้อนในขึ้นเลย
หนูไม่เคยเป็นร้อนในเพราะลำไยแต่เคยไม่สบายเลย กิน2 เม็ด แล้วเป็นไข้เลย
แล้วทำไมเขายังให้ขายลำไยอยู่ ลำไยมันอันตรายเนี่ย มันโอ้ ทำไงอ่ะ
แล้วทุเรียนอะเป็นไง
ทุเรียนอร่อยเปรี้ยวลูกเน่าๆมาเลย
<laughs> พี่บี ไม่ใช่ ช่วงแรกหนูซดแต่เส้นอะอืดแล้วตอนเนี้ยเนี่ยในท้องหนูอะ
ขอท้าให้วุ้นเส้นนะครับ อุ้ย ลืมอะไร
ปู
<laughs> เอามาโอ้โห ซื้อปูมาดิบดีมากเลยลืมปู
เยอะกว่านี้แต่ว่า น่าจะไม่ไหวแล้ว โอเคมันอยู่ในยำแล้ว อยากกิน
ปูที่ถูกลืมนะครับ
โอเคฝากทุกคนกด subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องนัทโต้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะตอนนี้กำลังจะ 70,000 subscribe แล้ว
ไปแล้วครับผม
กด sub ให้เราด้วยนะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย